สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความเส้นใต้บรรทัดจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ เขียนโดยคุณจิตกรบุษบามานำเสนอครับ สมชายแพ้สว ทักษิณพอด่ารัฐประหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการคัดเลือกสวที่นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกไม่ได้รับการคัดเลือกว่า ตรงนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญที่ว่ามันสอนให้รู้ว่าการปฏิวัติทุกครั้งเกิดจากการไม่ไว้ใจประชาชน คือเมื่อประชาชนเลือกรัฐบาลมาแล้วไม่ไว้ใจก็เกิดการปฏิวัติ เมื่อเกิดการปฏิวัติก็เกิดกติกาที่ส่วนกลางพยายามจะควบคุมให้ประชาชนทำโน่นทำนี่ตามที่ต้องการ สุดท้ายก็กลับไปที่ว่าวันนี้ต้องไว้ใจประชาชน ต้องเชื่อใจประชาชนว่าเขาจะเลือกรัฐบาลเลือกกติกาเลือกคนมากำหนดกติกาของเขาได้ วันนี้กติกาที่เกิดขึ้นรูปแบบเป็นไปตามกติกาที่เกิดขึ้นหลังคณะปฏิวัติธรรม เมื่อถามว่าดูเหมือนว่าสายพรรคภูมิใจไทยได้สวมาเยอะ นายทักษิณกล่าวว่าก็นี่ไงครับ เป็นเรื่องของกติกาที่ถูกเซตหลังปฏิวัติ แล้วไปคิดว่ากติกาที่ตัวเองคิดนั้นดีที่สุดเก่งที่สุด แต่ผลสุดท้ายคือการไม่ไว้ใจประชาชน ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย ฉะนั้นต้องกลับไปไว้ใจประชาชน เมื่อถามว่าต้องกลับไปเลือกตั้งสวใช่หรือไม่ นายทักษิณกล่าวว่า วิธีการที่ประชาชนเป็นคนตัดสินใจชีวิตของเขาเอง หรือตัดสินใจเลือกคนที่จะมาทำงานให้เขาจะดีที่สุด แต่หากส่วนกลางมากำหนดว่ากติกาเป็นแบบนี้ ผลสุดท้ายก็ต้องมีคนไปทำหน้าที่เลือกแทนประชาชน ซึ่งการเลือกแทนประชาชน สวชุดปัจจุบันก็มีคนเลือกแทนประชาชน สวชุดนี้ก็มีการเลือกแทนประชาชน คล้ายๆแบบนี้ ฉะนั้นวันนี้ขอให้กลับไปที่เบสิกพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มันต้องไว้ใจประชาชน อย่าไปดูถูกประชาชน เขาคิดของเขาเองได้ เพราะการตัดสินใจของประชากรหมู่มากจะถูกต้องที่สุด เมื่อถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับการเลือกสวจะส่งผลกับการเมืองต่อไปอย่างไร นายทักษิณกล่าวว่าไม่มีอะไร การเมืองก็คือการเมือง การเมืองเป็นสิ่งที่ต้องประคับประคองไป เพื่อทำงานให้ประชาชนได้เท่านั้นเอง เมื่อถามย้ำว่าจะส่งผลอะไรกับรัฐบาลหรือไม่ นายทักษิณกล่าวว่าไม่มีคุยกันรู้เรื่อง ทุกคนที่ทำงานด้วยกันคุยกันรู้เรื่อง ตนเชื่อว่านายกคุยกับพรรคร่วมได้ทุกคน เมื่อถามว่า มีการตั้งข้อสังเกตว่านายทักษิณหมดมนต์ขลังไปแล้ว นายทักษิณกล่าวว่ามนต์ขลังของตนไม่มีเลยวันนี้อายุเจ็ดสิบห้าปีก็คนแก่คนหนึ่งไม่มีมนต์ขลังอะไร นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์เฟซบุ๊กเทพไทยคุยการเมืองระบุว่า ทักษิณรำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง อ้างสมชายพลาดสวจากผลรัฐประหารความว่า ผมเห็นการให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ว่าการคัดเลือกสวที่นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกไม่ได้รับการคัดเลือกนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ ที่สำคัญมันสอนให้รู้ว่าการปฏิวัติทุกครั้งเกิดจากการไม่ไว้ใจประชาชน คือเมื่อประชาชนเลือกรัฐบาลมาแล้วไม่ไว้ใจก็เกิดการปฏิวัติ เมื่อเกิดการปฏิวัติก็เกิดกติกาที่ส่วนกลางพยายามจะควบคุมให้ประชาชนทำโน่นทำนี่ตามที่ต้องการ ผมเห็นว่าคุณทักษิณพยายามอ้างเหตุการณ์รัฐประหารขึ้นมาสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองตลอดเวลา ผมคนหนึ่งที่ไม่สนับสนุนการรัฐประหาร แต่อยากให้กลับไปดูต้นเหตุของการรัฐประหารว่าเกิดจากความผิดพลาดและความล้มเหลวของรัฐบาลทักษิณสี่ข้อคือ หนึ่ง สร้างความแตกแยกในหมู่ประชาชน สอง แทรกแซงองค์กรอิสระ สาม มีผลประโยชน์ทับซ้อนและทุจริตคอร์รัปชันเชิงนโยบาย สี่ จาบจ้วงสถาบันเบื้องสูง ส่วนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่ออกพรบนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งเพื่อล้างผิดให้กับคนโกง จนเป็นที่มาของการชุมนุมขับไล่รัฐบาลและเกิดรัฐประหารในที่สุด เมื่อคุณทักษิณพูดถึงกติกาที่คณะรัฐประหารเขียนขึ้นมานั้นคือรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แต่เมื่อมีการลงประชามติเสียงส่วนใหญ่มีมติยอมรับผมก็เคารพเสียงข้างมากตามแนวทางระบอบประชาธิปไตย และทุกคนก็ได้รับผลพวงจากการรัฐประหารเช่นกันทั้งหมดทั้งประเทศ การที่คุณสมชายพลาดตำแหน่งสวไปนั้น เป็นการแข่งขันภายใต้กติกาเดียวกันกับผู้สมัครสวคนอื่นๆทุกคน เพียงแต่กลุ่มคนบางกลุ่ม สามารถใช้เงื่อนไขของกฎหมายและมีความฉลาดแกมโกงได้มากกว่าคนอื่น จึงทำให้คุณสมชายพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งคุณทักษิณควรกลับมาทบทวนแนวทางการทำงานการเมืองของกลุ่มตัวเองว่า พลาดท่าเสียทีให้กับกลุ่มการเมืองสีน้ำเงินในเกมเลือกตั้งสวครั้งนี้หรือไม่ อย่าให้เหมือนกับสุภาษิตโบราณที่บอกว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ถ้าหากคุณทักษิณยังย้ำคิดย้ำทำแบบเดิมๆการเมืองแบบเดิมๆก็จะหวนกลับมาอีก วนเวียนเป็นวงจรอุบาทไม่มีวันจบสิ้น ขอให้ยอมรับความจริงและถ้าหากเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นผลไม้พิษ ต้องมีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยและเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง อย่าปากว่าตาขยิบเหมือนกับแกนนำรัฐบาลชุดนี้นายเทพไทยกล่าว นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนโพสต์เฟซบุ๊กไลฟ์ระบุถึงคำพูดของนายทักษิณ ที่ตำหนิกติกาเลือกสวจนทำให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ตกรอบสวประเทศว่าเป็นกติกาของรัฐประหาร ออกแบบมาโดยไม่ไว้ใจประชาชนเอาแต่ยึดมั่นสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดแล้ว ผมเชื่อว่าการที่นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ได้เพียงสี่คะแนนนั้นคงมีสัญญาณอะไรบางอย่างออกมาให้ตัดไฟแต่ต้นลม จึงจำเป็นต้องสละนายสมชาย ดังนั้นคนการเมืองจึงต้องควานหาสัญญาณนั้นคืออะไรและต้องการอะไรกันแน่ นายจตุพรตั้งข้อสังเกต ส่วนกรณีที่นายทักษิณพูดถึงกติกาเลือกตั้งสวว่ามาจากการรัฐประหารนั้น นายจตุพรบอกว่า ทักษิณต้องเลือกยึดถือความเชื่อถือทางการเมืองก่อน ถ้าเลือกฝ่ายประชาธิปไตยก็ควรบอกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เป็นลูกสาวตัวเอง อย่าไปยอมรับเสียงสวเก่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนที่แต่งตั้งจากกลุ่มรัฐประหารมาโหวตให้คนของพรรคเพื่อไทยเป็นนายก อีกอย่างเพื่อไทยต้องไม่ไปจับมือกับฝ่ายรัฐประหารตั้งรัฐบาลจนตระบัดสัตย์ต่อประชาชน ดังนั้นถ้าตัวเองเป็นนักประชาธิปไตยรังเกียจการรัฐประหารจริง การเป็นรัฐบาลที่เกิดจากผลพวงรัฐประหารต้องไม่ยอมรับด้วยเช่นกัน วันนี้มาพูดเรื่องกติกาเลือกสวมาจากรัฐประหารก็พูดได้มีน้ำหนัก แต่พรรคที่ลูกสาวตัวเองเป็นหัวหน้ายังไปรับมรดกบาปของรัฐประหารเสียเอง และสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียง ที่มาโหวตนายกให้นั้นก็เป็นผลไม้พิษจากต้นไม้พิษ ดังนั้นถ้าเลือกเป็นนักประชาธิปไตยต้องมีจุดยืนของนักประชาธิปไตยด้วย คำพูดของทักษิณแสดงถึงการจะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว เมื่อได้ประโยชน์จากกติกาของเผด็จการก็เอา หากไม่ได้ประโยชน์กลับตำหนิเป็นผลไม้พิษหรือกติกาที่มาจากรัฐประหาร ทั้งที่รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่แล้วว่าสวมาจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่รัฐประหารเขียนขึ้น และสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนก็เป็นคนของรัฐประหาร พรรคการเมืองที่เพื่อไทยประกาศไม่จับมือแต่ยังไปจับมือตั้งรัฐบาลด้วย ก็รู้เห็นเช่นกันว่าเป็นพรรคหนุนรัฐประหารสืบทอดอำนาจ วันนี้มาแหกปากทำไมว่า กติกาเขียนมาโดยคณะปฏิวัติแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงที่โหวตให้พรรคเพื่อไทยก็มาจากรัฐประหาร คุณจะเอายังไง ถ้าต้องการประชาธิปไตยคุณต้องเป็นนักประชาธิปไตย ต้องไม่ยอมรับเสียงจากสวเหล่านั้น แต่ถ้าได้ประโยชน์เอาเสียประโยชน์ไม่เอารัฐประหารแล้วคุณจะเอายังไงกัน การเมืองเดินมาถึงจุดนี้ย่อมเห็นร่องรอยชัดเจน ยิ่งเมื่อการเลือกสวมีอาการรวนกันมากขึ้น เสียงที่รวมกันเป็นก้อนใหญ่มีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียงจาก สองร้อย คน ดังนั้นเมื่อนักการเมืองเลือกเดินเส้นทางนี้ก็ต้องยอมรับ จะไปรังเกียจสวที่ผ่านเลือกตั้งไม่ได้ เพราะคนเท่ากัน อย่างไรก็ตาม เมื่อสภาพสวเป็นเช่นนี้ แล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญคงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป อีกอย่าง การนิรโทษกรรมย่อมเห็นปลายทางว่ารวมคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เพื่อหยุดยั้งสิ่งชั่วร้ายกำลังจะเกิดทั้งการขายคอนโดให้ต่างชาติครอบครองจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอยู่นาน เก้าสิบเก้า ปี มีบ่อนคาสิโนและมีแลนด์บริดจ์ สิ่งเหล่านี้เป็นความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ความอดทนของประชาชนนั้นต้องรอให้ผ่านเดือนมหามงคลกรกฎาคมนี้ไปก่อน แล้วค่อยคิดอ่านกัน โดยแต่ละฝ่ายได้เห็นสถานการณ์บ้านเมืองที่เละฟอนเฟะแทบทุกองค์กร จนทำให้เกิดความสูญเสียความเป็นชาติ นอกจากนี้ยังมีความหลากหลายเรื่องราวที่ประเทศต้องแบกรับ นายจตุพรหวังว่า สิงหาคมนี้จะเป็นเดือนเริ่มนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เพราะประชาชนมีความคิดความตื่นตัวมากขึ้น และส่งเสียงในลักษณะเดียวกัน โดยมีเป้าหมายเดียวกันที่จะเอาประเทศไทยต้องมาก่อน อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงนั้นคงไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองเพียงอย่างเดียว ดังนั้น ประชาชนต้องคิดร่วมมือกันจะหยุดความเสียหายของบ้านเมืองได้อย่างไร อีกทั้งกล่าวว่า ความนิยมในตัวทักษิณที่มีมากในอดีตได้เหลือน้อยลงในปัจจุบัน และชี้ได้ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน และทักษิณไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลการเมืองไทยอีกแล้ว ดังนั้นผลเลือกตั้งจะทำลายความเชื่อทุกอย่างทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยลง และหวังว่าการออกมาเลือกตั้งของชาวปทุมธานีจะเป็นสัญญาณนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่อย่างแท้จริง ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ จะเป็นดัชนีชี้ถึงอนาคตการเมืองเป็นอย่างดี เพราะจุดยืนทางการเมืองจะเป็นหลักในการชี้ขาดผลเลือกตั้ง จึงชวนประชาชนปทุมธานีออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อร่วมกันกำหนดอนาคตในพื้นที่จังหวัดของตัวเอง นายกล้านรงค์จันทิก สว ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภา ทำหนังสือเรื่องข้อเสนอแนะเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กรณีมีเหตุอันควรสงสัยเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ถึงนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยระบุว่า ตามที่กกต.ได้จัดการเลือกสวตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในระดับอำเภอเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน ระดับจังหวัดเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนและระดับประเทศเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน และปรากฏต่อสื่อสาธารณะ ข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเกี่ยวกับกรณีต่างๆที่เป็นเหตุอันควรสงสัยเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาว่ามิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม เช่นข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดตั้งเพื่อลงสมัครโดยกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครไม่ตรงตามกลุ่ม ยี่สิบ กลุ่ม การจ้างวานมาลงสมัครเพื่อประโยชน์ในการเลือกผู้สมัครบุคคลในบุคคลหนึ่ง ปรากฏการณ์ของจำนวนผู้ไม่ลงคะแนนให้ตนเองเป็นจำนวนมาก กรณีมีบุคคลจำนวนหนึ่งได้รับคะแนนสูงผิดปกติ รวมทั้งมีการรวมกลุ่มและพบปะของผู้สมัครในรูปแบบต่างๆเป็นต้น ในการนี้ คณะกรรมาธิการได้ติดตามพัฒนาการในเรื่องดังกล่าวและมีความห่วงกังวลต่อเหตุการณ์อันควรสงสัยข้างต้นอย่างมาก และมีความเห็นว่าถ้าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด ที่ประสงค์ให้การเลือกตั้งดังกล่าวเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ซึ่งมีผลให้ประชาชนขาดความไม่เชื่อมั่นในการจัดการเลือกสวของกกต.ผู้ที่รับการเลือกเป็นสวและวุฒิสภา ดังนั้น คณะกรรมาธิการจึงมีความเห็นว่า กกต.ควรพิจารณาใช้อำนาจตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมาตรา ห้าสิบเก้า ซึ่งกำหนดว่า ก่อนประกาศผลการเลือกหากมีเหตุอันควรสงสัยว่าการเลือกมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม ให้คณะกรรมการมีอำนาจสั่งระงับยับยั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการเลือกและสั่งให้ดำเนินการเลือกใหม่หรือนับคะแนนใหม่อย่างจริงจัง เพื่อให้สังคมมีความมั่นใจในการดำเนินการของกกต.ที่จะให้การเลือกสวครั้งนี้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาตามที่เห็นสมควรต่อไป และขอให้กำลังใจกกต.ในการปฏิบัติหน้าที่มาพร้อมนี้ด้วย สรุป ทักษิณเป็นคนอย่างที่จตุพรว่าจริงๆอะไรได้ประโยชน์ก็รับพอเสียประโยชน์ก็โทษรัฐประหาร แต่ก็น่าแปลกใจว่าคนแบบนี้กลับยังมีพื้นที่ยืนในสังคมได้ ใครเอามันมาช่วยเอามันออกไป หรือเอาไปใส่กรงขังไว้ที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่ปล่อยให้มันออกมาเพ่นพ่านโน้มน้าวผู้คนให้เสียหลักการอย่างที่เป็นอยู่นี้ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ